สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงวิธีการทำให้หน้าเห่อบวมแดงไวไปใช่ไหมคะ แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ได้พูดถึงวิธีการลดอาการทำยังไงหน้าถึงจะลอกไว สำหรับคนที่รักษาหน้ากับจันทร์สว่างอยู่แล้วนะคะ หรือคนที่ผลัดเซลล์อยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเข้าใจดี
ส่วนคนที่ฟังคลิปนะคะ หรือคนที่เพิ่งจะเริ่มผลัดเซลล์ครั้งแรก ก็อาจจะงงๆนะคะ อะไรคือเพิ่มอะไรคือเร่งอะไรคือลด คลิปนี้นะคะ ยิ่งสุขจะมาสรุปแบบย่อสั้นเข้าใจง่ายๆเลยค่ะว่าช่วงไหนระยะไหนคือช่วงที่เราควรจะเร่งเซลล์ ช่วงไหนคือช่วงที่เราจะลดอาการให้หน้าลอกไวๆนะคะสำหรับคน
คนที่นะคะตั้งใจนะคะหรือคิดว่าจะทำการผลัดเซลล์หน้านะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็ลดความกังวลได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเราจะต้องทายากี่วันหน้าถึงจะลอกได้นะคะ คลิปนี้นะยิ่งสุขนะคะ สรุปมาให้แล้วนะคะกำหนดระยะของการนะคะผลัดเซลล์กำหนดระยะของการลอกหน้านะคะว่าเราควรที่จะมีกี่ระยะนะคะ ยิ่งสุขสรุปไปให้แล้ว
ยิ่งสุขขอกำหนดระยะของการผลัดเซลล์ออกเป็น สี่ ระยะนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายว่าเราจะควรจะเร่งระยะไหน เราควรที่จะลดระยะไหนนะคะ สี่ระยะมีอะไรบ้างนะคะ มีระยะที่หนึ่งคือระยะที่เตรียมเซลล์ ระยะที่สองเร่งเซลล์ ระยะที่สามผลัดเซลล์ แล้วก็ระยะที่สี่คือระยะที่เซลล์หลุดหมดหน้าแล้วนะคะ ระยะเตรียมเซลล์คือยังไง ระยะเตรียมเซลล์ก็คือระยะที่เราทำให้หน้าทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสะอาดที่สุดนะคะ ที่บางครั้งนะคะ เวลาเราไปที่ศูนย์เขาจะให้ตัวยาเราไปที่บอกว่าเอาไปปรับสภาพผิวไปปรับสภาพผิว นั่นแหละค่ะ คือระยะเตรียมเซลล์ แต่ยิ่งสุขขอพูดว่าเป็นระยะเตรียมเซลล์แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอธิบายของคำว่าปรับสภาพผิวอีก เดี๋ยวจะซ้ำซ้อนนะคะ ถ้าพูดว่าระยะเตรียมเซลล์จะเข้าใจได้ง่ายกว่านะคะ ระยะเตรียมเซลล์นะคะทำยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการปรับสภาพผิวนะคะ ผิวแห้งผิวมันนะคะ เราต้องปรับสภาพผิวให้ balance เพื่อที่จะได้หน้าของเราจะได้รับยาได้ง่ายๆก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองคือการไล่สิวไล่ฝ้านะคะ สมมุติว่าเราเป็นสิวอุดตันนะคะ เป็นฝ้าหนานะคะ เป็นสิวอุดตันเราก็อาจอาจจะเอาดิสแอคเน่หรือโคลนเขียวหรือสิวเข้มข้นนะคะ ไปไล่สิวก่อน คนที่เป็นฝ้าก็เอาเอ็กต้าฝ้าโคลนเขียว ไปไล่ฝ้าให้ บางๆลงก่อนนะคะ นี่คือขั้นตอนของการเตรียมเซลล์ เตรียมเพื่อที่จะไปเร่งเซลล์นะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเตรียมเซลล์ได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มขั้นตอนที่สองกันเลย ขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนเร่งเซลล์ เร่งเซลล์คืออะไร เร่งเซลล์คือการที่เราทำให้หน้าของเราเกิดอาการเห่อบวมแดงไวๆนะคะ หน้าเกิดอาการไวเราก็จะลอกไว การทำให้หน้าเห่อบวมแดงไวทำยังไงนะคะ ยิ่งสุขได้ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ในคลิปค้นพบวิธีการทำให้หน้าเห่อบวมแดงไวนะคะ ไปฟังในคลิปนั้นได้เลยนะคะ แต่ยิ่งสุขจะพูดให้คร่าวๆนิดนึงก็คือการขยายรูขุมขนพ่นในน้ำแล้วก็ ลงตัวยาแบบเร่งนะคะ ลงติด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 กันให้เร่งให้เซลล์ขึ้นเร็วๆนะคะ เซลล์ขึ้นแล้วนะคะ กำหนดระยะเวลาที่เซลล์ขึ้นนะคะ ยิ่งสุขกำหนดไว้เจ็ดวัน
เจ็ดวันเท่านั้นนะคะ อันนี้ยิ่งสุขพูดถึงตัวโคลนเขียวผงเร่งนะคะ หรือตัวฝ้าเข้มข้นนะคะสำหรับพอกสดนะคะ ก็แล้วแต่สภาพผิวหน้า บางคนลงสองขวดสามขวดเซลล์ก็ขึ้นเต็มที่แล้วนะคะ แต่สำหรับตัวผงเร่งโคลนเขียวนะคะ หรือว่าตัวฝ้าเข้มข้นนะคะ ถ้าครบเจ็ดวันนะคะ ลงครบเจ็ดวันแล้ว เซลล์ขึ้นแค่ไหนแค่นั้นนะคะ ขึ้นเต็มที่แค่ไหนแค่นั้น จากนั้นหยุดเลย วันที่เจ็ดคือวันที่ทาตัวยาเร่งเซลล์วันสุดท้ายนะคะ เพราะถ้าเราไม่หยุดเราจะไม่รู้จุดที่หน้าของเราจะลอก ทาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือคำเตือนเลยนะคะ ถ้าเราทายาไปเรื่อยๆ หน้าของเรานะคะ จะไม่ลอก หรือถ้าลอกก็ลอกน้อย เพราะเราไปเติมความชื้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ทำให้หน้าของเราไม่ลอก หยุดนะคะ วันที่เจ็ดตัดรอบเลย หยุด พอวันที่แปดนะคะ วันที่แปดคือขึ้นระยะที่สาม ระยะที่สามคือระยะของการผลัดเซลล์ เนี่ยค่ะ วันที่แปดเรามาขึ้นรอบใหม่แล้ววันที่แปดนะคะ ไม่ต้องทายาอะไรเลยนะคะ ปล่อยหน้าว่างๆนะคะ รอดูอาการ รอดูอาการว่านะคะ หน้าจะเซ็ตตัวไปยังไงนะคะ บางคนนะคะ หน้ามันมากนะคะ มีการละลายไขมันออกมานะคะ น้ำมันส่วนเกินออกมาเยอะ บางคนก็มีน้ำเหลืองซึมนะคะ ถ้ามีอาการแบบนั้นนะคะ ให้ใช้ผงเหลือง ผงพอก ชนิดผงนะคะ ไม่ต้องผสมน้ำ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ ตบซับที่หน้าเบาๆนะคะ เพื่อที่ให้ตัวผงพอกผงเหลืองเนี่ยดูดซับน้ำเหลืองนะคะ ไขมันสิวนะคะ น้ำเหลืองซึมที่หน้า มันๆของเราเนี่ยออกไปเวลาหน้าลอกจะได้ลอกง่ายนะคะทำแบบนั้นนะคะจนกว่าหน้าของเราจะแห้ง โดยปกติแล้วก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งวันแต่ถ้าใครนะคะหน้ามันมากมีน้ำเหลืองซึมมากอาจจะยาวเลยไปถึงนะคะ วันที่เก้านะคะได้ระหว่างวันที่แปดวันที่เก้าพอวันที่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำเหลืองซึมแล้วนะคะวันที่เก้านะเราไปมุดน้ำเย็นได้เลยแต่นะคะถ้ายังมีน้ำเหลืองซึมอยู่นะคะทำให้หน้าแห้งก่อนนะคะโดยการใช้ผงพอกเนี่ยค่ะตบซับนะคะความชื้นบนหน้าออกไปไม่ให้หน้าเราเหนียวเหนอะหนะนะคะวันที่สิบถึงค่อยไปมุดน้ำเย็นนะคะ มุดน้ำเย็นวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยนะคะน่าจะยังไม่ลอกนะคะบางคนหน้าแห้งมากก็จะโชคดีอาจจะลอกไปเลยแต่บางคนอาจจะต้องรอไปถึงวันที่สิบเอ็ด จากนั้นนะคะน่าจะลอกถ้าหน้าลอกได้ดีบางคนก็ลอกออกไปหมดหน้าเลยแต่บางคนนะคะก็ยังเหลือนะคะ
บางส่วนนะคะที่ยังติดอยู่ที่หน้าอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะไม่ต้องขัดถูออกนะคะหน้าแดงอยู่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะหน้ายังแดงอยู่นะคะก็ให้มุดน้ำเย็นเหมือนเดิมนะคะเวลาที่หน้าจะลอกใหม่เนี่ยหน้าเขาจะเป็นแดงๆนะคะเป็นฟิล์มฟิล์มหน้าตึงๆนะเป็นเงาเงานั่นหมายความว่าหน้ายังจะลอกอีกนะคะให้คุณไปมุดน้ำเย็นนะคะสมมุติว่ามุดน้ำเย็นวันที่สิบสองวันที่สิบสามหน้าก็จะลอกอีกนะคะวันที่สิบสี่หน้าแดงนะคะวันที่สิบห้าไปมุดน้ำเย็นหน้าก็จะลอกอีกนะหน้าจะลอกหมดนะคะ นะวันที่สิบห้าบวกลบไม่เกินสามวันไม่เกินวันที่สิบแปดนะคะสมมุติว่าหน้าของคุณนะคะ
ลอกหมดวันที่สิบห้านั่นหมายความว่าคุณเข้าสู่ระยะที่สี่แล้วก็คือระยะที่หน้าลอกหมดหน้านะคะ เพียงแค่นี้นะคะการผลัดเซลล์ของคุณก็จบสิ้นหมดทั้งหมดสี่ระยะนะคะการผลัดเซลล์ครั้งแรกน่าจะดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าคาดหวังว่าน่าจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจากนั้นพักหน้านะคะหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนโดยการใช้ ครีมบำรุงที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณนะคะ ก่อนที่นะคะจะใช้ครีมบำรุงนะคะถ้าใครยังมีอาการลอกน้อยๆก่อนนะคะยิ่งสุขแนะนำให้ใช้วิธีการไล่ขุยก่อนนะคะถ้าใครหน้ามันมากก็ใช้ Expert Pure ไล่ขุยนะคะถ้าใครหน้าแห้งแล้วหน้าแห้งมากๆก็ใช้ตัว Skin Repair บำรุงได้เลยนะคะส่วนคนที่ต้องการให้หน้าฉ่ำวาวเด้งก็ใช้ Sleeping Mask Queen ได้เลยนะคะ
แล้วนะคะอย่าลืมนะคะปกป้องผิวด้วยกันแดดนะคะหลังจากที่หน้าลอกไปแล้วต้องปกป้องผิวทันทีด้วยกันแดดนะคะช่วงนี้ทากันแดดได้เลยนะคะสำหรับคนที่กำลังผลัดเซลล์อยู่นะคะลองสังเกตดูว่าของคุณอยู่ในระยะไหนจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยิ่งสุขก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังผลัดเซลล์อยู่นะคะอยากรู้จริงก็กดกระดิ่งไว้นะคะยิ่งสุขจะได้มีคลิปสาระดีๆแบบนี้มาให้ฟังกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ยิ่งสุขต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ